สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สมาชิกเพจเทรดแบบสันติวิธีนะฮะ แล้วก็บริบท เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ รวมถึง Forex หยินหยางด้วยนะฮะ ทั้งสามเพจ ไลฟ์พร้อมกันนะฮะ สามเพจ เดี๋ยว เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวน่าจะมีนะฮะ พอดีตอนแรกผมว่าจะไม่ไลฟ์ลง YouTube แต่ว่า Facebook มันไม่ยอมให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แชร์เหมือนดาวน์โหลดอะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดวิดีโอที่เป็น เอช ดี นะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวคงต้องแชร์ผ่าน อ่า YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ ก็คือให้มัน ให้มันเกิดหลายช่องทางเนาะ เดี๋ยวผมขอแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะฮะ โอเค มาละ วันนี้จะพูดถึงเรื่องข่าวนะฮะ พอดีมีคำถามเข้ามาในเพจนะ เกี่ยวกับเรื่องข่าวว่าแบบ ข่าวมีผลอะไรกับเทรด การเทรด อิทธิพลอะไรกับการเทรดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า ผมคงไม่พูดถึงข่าวโดยตรงนะ แต่ว่า ข่าวเนี่ย สำหรับผมนะ ผม ผมค่อนข้างชอบ ที่เวลามีข่าวนะ ทำไมถึงชอบ เหตุผลที่ชอบคืออะไรนะ อ่า หรือว่าบางคนบอกว่าแบบ เจอข่าวไปกระชากล้างพอร์ตไปทันที อันเนี้ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคเนาะ ยิ่งคนเล่นมาดิงเกลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอข่าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ อ่า ลองดูวันนี้ดีกว่า วันนี้มีข่าวแดงของ ยู เอส นะ ข่าวแดงของ ยู เอส นะฮะ ข่าวแดงของ ยู เอส อ่า มาดูกันก่อนว่ามีผลจริงเปล่า นะ วันนี้มีข่าวแดงของ ยู เอส นะฮะ เวลา สามทุ่มตะกี้นี่เองนะฮะ สามทุ่ม แล้วเบิ้ลด้วยข่าวส้มเนาะ ตอน สามทุ่มครึ่ง มาดูนะฮะว่ามันมีผลจริงๆหรือเปล่า นะฮะ มันมีผลจริงๆหรือเปล่า อ่า มาดูอันแรกนะฮะ มาดูอันแรก ยูโร พาวนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ดอลลาร์เลยนะฮะ เป็นคู่เงินยูโรกับพาวเฉยๆ แล้วข่าวไม่มีนะฮะ แต่มีราคาพุ่งขึ้นเนาะ ช่วงประมาณสามทุ่ม อ๋อสามทุ่ม แต่ถ้าให้ดูนะฮะ มันคือ ถ้าที่สังเกตเนาะ มันชน sweet spot แล้วเด้งขึ้นไป ผมมองว่าปกตินะ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย ทีเนี้ยมาดูคู่เงินที่มันเกี่ยวข้องจริงๆ อย่าง พาว ยู เอส ข่าวมาเป็นไงฮะ แท่งพอๆกับ สองแท่งก่อนหน้าเลย ก็มีวอลลุ่มดันมา แต่ก็ ไม่ได้มีผลอะไรนะ อ่ะ มาดู Japan เยนนะฮะ แทบไม่กระดิก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เนาะ มีแค่ดีดกลับเฉยๆ อันนี้ก็ไหลเป็นทางอยู่แล้ว ไม่ผันแปรไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ฉะนั้นข่าวสำหรับผมอ่ะ ถ้าสังเกตนะตะเกียคู่เงินที่ไม่เกี่ยวยูโรดันวิ่ง แต่ว่าคู่เงินที่ เอ่อ คู่เงินที่ไม่เกี่ยวกับ ยู เอส นะดันวิ่ง แต่ว่าคู่เงินที่ เกี่ยวกัน กับดอลลาร์จริงๆกลับไม่วิ่ง นี่คือจุดสังเกตข้อแรกนะ ว่ามันมีผลจริงหรือมีผลไม่จริงนะ อันนี้ผมมาให้ดูเลยเนี่ย สมมติว่ารอเทรดข่าวสามทุ่มสามทุ่มเนี่ย คู่เงินที่เกี่ยวกับ ดอลลาร์ ไม่วิ่งเลย แทบไม่วิ่งนะ คือถ้าวิ่งอาจจะดีมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไมผมถึงชอบให้มันวิ่งนะฮะ เวลาแบบ เวลาเกิด สมมุติแบบ เกิด sideway หนักๆอ่ะ เกิด sideway หนักๆอ่ะ แล้วมันหงุดหงิดอ่ะ เวลาเทรด ต้องให้มีข่าวหรือมีอะไรเข้ามากระตุ้นนะฮะ ราคามันถึงจะวิ่งแหกเทรนไป แต่ถ้าดู ดี หนึ่งเนี่ย แทบจะปกติ ไม่ได้มีอะไร เมื่อวานเนี่ย ยังวิ่งมากกว่าวันนี้ด้วยซ้ำ ทั้งที่วันนี้มีข่าว อ๋อนี่ยูโรนะฮะ อ่าจะเป็นพาว อ่ะ อันนี้ อ่ะ เนี่ยฮะ ก็ปกติ ไม่ได้มีอะไร ราคามันก็วิ่งตามเทรนไปเรื่อยๆนะ วิ่งตามเทรนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย พาว ยู เอส นะ ไอ้นี่ก็วิ่งตามเทรนลงมาเรื่อยๆนะ ข่าวไม่ได้ทำให้กระชากกลับนะ สำหรับผมอะ ถ้าสมัยก่อน อะ ยอมรับว่าสมัยก่อนอะ สาม สี่ ห้าปีที่แล้วอะ มีผล มีผลอย่างมากเลย มีผลอย่างมากเลย เทรดมันมากนะ เทรดมันมาก ข่าวกระชากอะไรอย่างเงี้ย มันมากเลย แต่หลังๆอะ มันเริ่มมีความไม่สมเหตุสมผล เริ่มมีความไม่สมเหตุสมผลอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะคู่เงิน ที่คนชอบเทรดกันนะฮะ ที่คนชอบเทรดกันอย่าง ตัวนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เนาะคนชอบบอกว่า run อี เอ เนาะ ใช่ไหมเนี่ยคู่นี้ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือ forex หรืออะไรก็ตามหรือว่าดูสถิติต่างๆนะฮะว่าคู่เงินนี้มีการเทรดมากที่สุดแต่บอกตามตรงสำหรับผมนะ อี ยู หรือว่า Pound นะฮะ ยู เอส ดี เนี่ย ผมนะ แทบจะไม่ค่อยใช้เทคนิคอะไรไปจับเลย กับคู่เงินสองคู่เงินนี้ ผมเทรดแบบเทรดแก้เหงาอะ เทรดขาเดียวแก้เหงา ไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับสองคู่นี้ จะไม่เอาเทคนิคอะไรไปจับเลยทั้งสิ้นเลย เพราะว่าตัวการนะฮะมันอยู่ที่ตัวนี้ นะอยู่ที่ตัวนี้ อยู่ที่ตัวนี้ โอเคแหละ ว่า เงินยูโรเออเงินยูดอลลาร์ฮะมันสามารถคือเขาสามารถปั๊มเงินผลิตเงินยัด คิว อี อะไรได้ ตลอดเวลา นะ แล้วก็ตั้งแต่ยกเลิกมาตรฐานทองคำนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะฮะตั้งแต่เงิน ยู เอส ลอยตัวแล้วก็ ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะฮะ ยกเลิกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะดังนั้นใครได้ยินนะในปัจจุบันที่ยังว่าแบบว่า ยังมีการเอาทองคำไปค้ำประกันค่าเงินอะไรอย่างเงี้ย มันถูกยกเลิกมาตั้งนานเลยนะฮะมันถูกยกเลิกมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นเงินสกุลเนี้ยมัน ถูกไอ้นี่เรื่อยๆ แล้วทำไม ที่ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับมันนะฮะ เรื่องนี้มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับการเทรด ตัวนี้ถ้าเทรดผมก็เทรดแบบ เทรดให้ปล่อยไม้ค้างอ่ะปล่อยทิ้งไว้อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ผมก็ถัวถัวถัวไปเรื่อยๆนะฮะ ความเอาแน่นอนไม่ได้นะฮะก็คือว่า ถ้าสังเกตอะ ถ้าไหนที่มันมีสกุล ดอลลาร์มันจะแบบมีทั้ง oversold ของ oversold overbought ของ overbought มันไม่สามารถเอา indicator ของหุ้นหรืออะไรก็ตามนะฮะไปจับมันได้นะเรื่องของ indicator เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าทำไม indicator บางตัว อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมโน้ตไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม indicator บางตัว นะ มันไม่สามารถใช้กับ forex ได้ทั้งที่มันใช้ดีกับหุ้นใช้ได้ดีกับอะไรหลายๆอย่าง ทำไมมันใช้กับ forex ไม่ได้นะฮะ คุณต้องรู้ว่าตลาดมันแตกต่างกันนะ ตลาดหุ้นกับ forex ไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกัน ตลาดหุ้นเป็นตลาด Equity นะฮะ ซึ่ง forex ไม่ใช่ ผมเคยพูดถึง Big Bang นะฮะ เจ้าสังเวียนนะฮะ คนที่ใหญ่โตกว่าเรามากมายเนาะ ก็คือพวกเจ้าใหญ่อะขาใหญ่อะใครบอกว่า forex ไม่มีเจ้าใหญ่นะ ผมว่าเข้าใจผิดมาตลอดว่า forex ไม่มีเจ้าใหญ่ ความจริงมีนะฮะ พวก Big Bank Big Bank ขาใหญ่นะฮะ ชอบมากเลย ชอบมากินเราเนี่ย รู้ว่ารายย่อยเข้ามาเทรดเยอะนะ รายย่อยเข้ามาเทรดเยอะ มันก็เข้ามาหากินเนี่ย ที่สองสกุลเงินนี้นะฮะ แล้วก็มันเป็นที่นิยม ถ้าคนเนี่ยผมง่ายๆอ่ะ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะเทรด success กับคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เทรดไม่ success แล้วคนส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มนี้นะ และชอบเทรดอะไร robot นะ ใช้ได้กับ E Euro ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ประกอบกับข้อมูลที่ผมศึกษามานะฮะ จากเพจจากพวกจากเขาเรียกว่าอะไร Nonsense Forex นะ ที่แบบว่าผมแบบศึกษาอยู่นะฮะ แล้วก็ผมก็เออรู้สึกมัน make sense นะฮะ อันนี้เป็นแบบวิจารณญาณทั้งนั้นเลยนะฮะ เป็นความเห็นส่วนตัว แล้วก็แต่ผมก็ต้องเอามาดูแหละ เหมือนตะเกียผมเปรียบเทียบให้ดูว่ามีข่าวตอนสามทุ่ม แต่ว่ายูโรเอ้ย ยู เอส อะดอลลาร์กลับไม่กระดิกเลย แต่ไปกระดิกที่คู่เงินอื่นนะฮะ ไม่ได้มีผล ไม่ได้ทำให้กระชาก ไม่ได้ทำให้เสียเทรนใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็สังเกตดีฮะ ข่าวอย่างวันนี้ข่าวเรื่องของข่าว ข่าวบางทีมีผลนะฮะ บางทีมีผลมากมากด้วย แต่บางทีอ่ะกลับมีผลน้อย มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เราไปจับไม่ได้นะฮะ ว่าแบบอยู่ดีมันจะวิ่งหรือไม่วิ่ง และที่สำคัญนะสามเกือบสามเกือบสี่ปีแล้วเนาะ เกือบสี่ปีแล้ว ที่ ยู เอส นะฮะ มีคนนี้นะฮะ มีนายทีนะฮะ มีนายทีนะ มีนายที อ่า ตาแก่นะ ตาแก่หัวขาวเนี่ยฮะ ตาแก่หัวขาวคนนี้นะ ตาแก่หัวขาวคนนี้ คือโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ คือโดนัลด์ทรัมป์ ผมเคย เจอเหตุการณ์ว่าอยู่ดีๆอ่ะ ดอลลาร์วิ่งกระฉูดเลย ดอลลาร์วิ่งกระฉูดเลย เปิดดูเนี่ยเปิดดูไอ้ Forex Factory อ่ะ อ๋อผมลืมแชร์ที่ว่า อ่ะเนี่ย อ่ะเนี่ยผมเปิดดู Forex Factory ไม่มีนะฮะไม่มี ไม่มีข่าวเกี่ยวเกี่ยวกับนาย ไม่มีข่าวอะไรขึ้นมาเลยแล้วทำไมอ่ะราคาวิ่งวิ่งแบบผิดสังเกตวิ่งแบบผิดปกติมาก สุดท้ายนะครับผมไปเปิดดู Twitter นะฮะ Twitter ผมจำไม่ได้นะว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรน่าจะเกี่ยวกับความอ่าคว่ำบาตรไม่คว่ำบาตรก็เกี่ยวกับเกาหลีเหนืออะไรสักอย่างฮะ ของโดนัลด์ทรัมป์ กลายเป็นว่าคนที่มีผลเนี่ยกลายว่าไอ้ตาทรัมป์เนี่ย นะตาทรัมป์เนี่ย ดันมาส่งผลให้กับ เงินสกุลดอลลาร์ แล้วเราไม่รู้ว่าทรัมป์จะโผล่มาตอนไหนจะพูดเรื่องไหน ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยหนักหน่วงมากนะหนักหน่วงมากช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งยังแบบเออซาซาเบาๆหน่อยนะฮะ แต่ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา หนักมากนะฮะ มันก็เลยทำให้ว่าจาก ที่เราเคยเทรดคู่เงินยูโร หรือพาวเนี่ย กลายเป็นแบบว่าถ้าคู่กับไอตัวสกุลเงินดอลลาร์เมื่อไหร่นี้อันตรายเมื่อนั้น คุณลองดูดีๆนะฮะบางทีข่าวมันอาจจะไม่ได้ข่าวจาก Forex Factory แต่เป็นข่าวจากโดนัลด์ทรัมป์ นะที่ทำให้เกิด ปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง อย่างตอนนี้ ยู เอส เนาะ ยู เอส กำลังอ่อน นะฮะกำลังอ่อน เพราะว่ายูโรกับ พาวดันขึ้นสูงเนาะ นะกราฟก็เลยเป็นขาขึ้นเนาะกราฟขาขึ้นถ้ากราฟขาขึ้นแสดงว่า ยู เอส อ่อนลงเนาะ เนี่ย คืออยู่ดีมันจะ <coughs> มันจะพูดด้วยคำพูดของมันมันจะแทรกแซงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยนายทีเนี่ยมิสเตอร์ทีเนี่ยนะ มิสเตอร์ทีนะฮะ ดังนั้นนะ ผมขอสรุปเลยว่าข่าวสำหรับผม มันไม่มีผลสำหรับผมเพราะผมไม่คิดจะไปยุ่ง แค่ปกติมันก็ผันผวนพออยู่แล้ว แต่ ถ้ามันทำให้เกิด volume เราไม่รู้ข่าวมาตอนไหนแหละ แต่ถ้าข่าวมา กราฟสวยนะฮะ ข่าวจบไปแล้วนะ ข่าวจบ ข่าวจบไปแล้ว กราฟสวย เราเข้าไปเล่น แล้วก็เล่นสองคู่นี้นะ สองคู่นี้เล่นให้สั้นที่สุด เล่นให้สั้นที่สุด แล้วแนะนำนะฮะ วิธีจะเล่น ถ้าจะเล่นยาวยาวเนาะ ลองหันมาเล่นพวกนี้บ้างนะฮะ อันนี้ผมแนะนำดูนะ ลองมาหันมาเล่นตัวนี้บ้างนะฮะ นะ ลองหันมาเล่นพวกนี้บ้าง แล้วจะลองดูนะฮะว่าถ้าใครบอกว่าเทรดเล่นแล้วทำไมแบบเจอแต่ข่าวมาหรือบางทีไม่มีข่าวแล้วราคาวิ่งผันผวนเนาะ ก็ ลองดูนะฮะว่าคุณกำลังเล่น พวกนี้อยู่หรือเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าใช่ ผมกล้าพูดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าใช่ เนาะ นั้นนะฮะข่าวนะฮะ สำหรับผมนะผมรู้สึกไม่ค่อยมีผลแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนข่าวมาแล้วราคาวิ่งอันนี้ผมจะชอบเข้าไปวิ่ง เพราะว่า ถ้าไม่เกิด volume นะถ้าไม่เกิด volume ราคามันก็ไม่วิ่งมันก็ไม่น่าเล่นเนาะ ถ้าไม่เกิด volume ราคามันก็ไม่วิ่ง ไม่น่าเล่น แล้วยิ่งช่วงวิกฤตนะฮะช่วงวิกฤตช่วงเกิดวิกฤต ใครจำกันได้ไหมฮะว่า หนักกว่าข่าวคืออะไร หนักกว่าข่าวคืออะไรนะฮะ ถ้าคุณดูนะกราฟช่วงเดือนมีนาคมอันนี้ผมเสริมให้กราฟช่วงเดือนมีนาคมมีนาคมอยู่ไหน มีนาคมมีนาคมเดี๋ยวผมเอา sweet spot ออกก่อนลกลกจังเลย พอมาอยู่กราฟเล็กแล้วมันรกนะ sweet spot โอเค เนี่ยช่วงเดือนมีนาคม เถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงนะฮะ โควิดโควิดมาใหม่ๆเนาะ วิ่งกันมันเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย บางคนบอกว่าโอ้ยตลาดผันผวนอย่าเพิ่งเข้าไปเล่นอย่าเพิ่งอะไรนะฮะ แต่ ผมไม่ได้จะ โชว์พอร์ตหรืออะไรนะแต่ว่าเอามา เอามาเทียบเคียงเฉยๆนะ อันนี้พอร์ตมาเล็กกิ๊กก๊อกของผมนะ พอร์ตที่ผมทำเตรียมสำหรับไอ้ one percent trader อ่ะ อ่ะผมให้ดูนิดนึง เนี่ยฮะ เดือนมีนาคม กราฟผันผวนมาก จากที่เล่นเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์เนาะ เดือนนี้ปาไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช่วงเดือนมีนาเนี่ยฮะ เล่นกับ Forex ต้องเล่นกับความผันผวน เล่นกับ volume เยอะๆนะฮะ ยิ่ง volume เยอะยิ่งมันนะฮะ มันมีช่วง ช่วง ช่วงก่อนโควิดอะ น้ำตาแทบซึมอะ เพราะว่า ราคามันแบบ ตั้งแต่ช่วงตุลา ช่วงตุลามาจนถึงแบบก่อนโควิดอะ โอ้วันนั้นแทบจะร้องไห้เลย คือมันแบบ มัน volume นิ่งมาก นิ่งแบบ กระแสน้ำนิ่งอะ ไม่มีแบบกระแสน้ำไม่มีอะไรไม่ไหลไม่เอื่อยมากเนี่ย แล้วพอโควิดมานี่กระตุ้นแบบกระตุ้นเทรนให้แบบว่าเทรดกันมันมาก day trade เนี่ยอย่างมันเลย มันก็เลยนำพาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นมีข่าวอย่าไปกลัวนะฮะ แต่อย่าไปปะทะกับมัน ไม่ต้องไปกลัวนะฮะ แต่อย่าไปปะทะกับมัน แล้วก็เรื่องล็อตเรื่องอะไรนะ บอกกันแล้วนะฮะ เรื่อง position sizing เนาะ ก็ระวังควบคุมนะฮะ เบิ้ลรถ เออ เบิ้ลรถอะ เบิ้ลรถ ไม่ใช่เบิ้ลรถ เบิ้ลล็อต เบิ้ลรถ เว้นแว้น เว้นแว้นเนี่ย ไม่ใช่นะ เบิ้ลล็อตเนี่ย ระวังให้ดีนะฮะ ระวังให้ดี เจอกระทากทีนี่หัวหลุดนะ เนาะ แต่อย่างเงี้ย ตัวอย่างวันเนี้ย ผมมองนะ ถ้ามุมมองผมอะผมแบบ ถึงแม้มันเกี่ยวกับข่าวหรือไม่เกี่ยวกับข่าวก็ตามนะ ผมไม่สนใจ ผมมองแค่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเด้งตัว sweet spot นะ ไอ้ตัวนี้มันเด้ง sweet spot เฉยๆ อี จี บี นะฮะ ยู จี บี มันมี sweet spot อยู่ตรงนี้นะ sweet spot อย่างนี้ มันก็แค่เด้งขึ้นไป นะ มันแค่เด้งขึ้นไปเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็มี volume เกาะอยู่ตรงนี้ด้วยนะ volume เกาะอยู่ตรงนี้ เนาะ มันกลับไปหา volume มันเฉยๆ แล้วก็เรื่องของ vertical volume เนี่ย ก็คือ เอ่อ vertical เอ่อ volume profile เนี่ย ก็คือ มันเอาไว้จับเนาะว่า เป็นแนวรับแนวต้านที่แบบว่าแท้จริงนะ เดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวจะอยู่ในคอร์สผมนะครับ คงไม่ได้มาสอนนี่ เพราะว่ามันต้องใช้ เทคนิคเยอะนะฮะ ในการดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยว ก็เกริ่นนำไว้ว่าเดี๋ยว โบรกเกอร์ เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะว่า Exori นะฮะ Exori เป็นโบรกเกอร์ที่ได้ cert ของอ่า cert ของอ่าไซปรัส cert ที่ผม cert number four อะ cert หมายเลขสี่อะที่ผมพูดในคลิปเกี่ยวกับ cert โบรกเกอร์ก็คือเดี๋ยวเขาจะมานะฮะ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าจะ support จะอะไร ถ้าเขา support เยอะนะ หรือว่ายังไงก็ตามก็อาจจะได้เรียนด้วยราคาถูกลงนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนว่าก็เดี๋ยวจะมีคอร์สนะฮะ แล้วก็คอร์สของผมเนี่ยก็จะมีพวกอัลกอริทึมที่ชัดเจนนะฮะ คุณลืมเรื่องแล้วคุณต้องลืมนะ ลืมเรื่องการวาง stop loss ไปที่ high ที่ low หรืออะไรก็ตามนะ ลืมไปได้เลยนะฮะ ลืมไปได้เลย ผมจะบอกให้ลืมไปได้เลย มันจะเป็น ไม่ไม่รู้อะว่าตอนนี้ปัจจุบันอะผมก็ว่าผมอ่านหนังสือ forex เยอะนะ ยังยังยังไม่ค่อยมีใครแบบว่า ใช้อัลกอริทึมนี้ในการเทรดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง forex นะฮะ คุณต้องรู้จักพลิกแพลง คุณรู้จักเทคนิคเดียวไม่ได้ คุณผมให้คุณใช้แค่ทีละหนึ่งเทคนิค แต่ว่าคุณจะใช้เทคนิคเดียวในการเทรดไปตลอดไม่ได้ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าคุณเจอตลาดช่วงเดือนมีนาอย่างที่ผมให้ดูเนาะ ช่วงของโควิดอย่างเงี้ย คุณไม่สามารถใช้เทคนิคแบบธรรมดาในการเทรดหรอก เพราะว่าดูมันลากเลยฮะ ดูมันลากขึ้นไป แต่ถ้าใครแบบเป็น trend follower แล้วก็จับเทรนถูกนะ สบายเลยอะตอนมีนามันขึ้นไป แปดพัน จุดอะแปดร้อยกว่า pip อะกินอิ่มนอนอุ่นเนี่ยเหมือนที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือผมก็ได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากที่ตั้งเป้าไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เดือนนี้เหนียว บอกตามตรงเดือนนี้เหนียวมากเนี่ยเหนียวมาก เหนียวมาก ขนาดวันนั้นเทรดไปอีกอีกพอร์ตหนึ่งเนาะ เทรดไป สองเปอร์เซ็นต์ ละ ก็ยังเหนียวอยู่ อันนี้ทิ้งไว้กิน swap เฉยๆนะฮะ เนาะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ โอ้ ยี่สิบ นาทีละ กำลังดีนะ ยี่สิบ นาที ไม่ เวลามาดูย้อนหลังเนาะ คือแบบผมพยายามให้คลิปไม่เกิน ยี่สิบ นาที เวลาดูย้อนหลังอะ ผมไม่อยากให้กินเวลามากเนาะ เอาแบบเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะฮะ มีน้ำมากนะฮะ วันไหนอยากโม้ก็น้ำบ้าง ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะเหลือเกินนะฮะ ทั้งสามเพจนะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไร เดี๋ยว สต็อกเริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าจะ อ๋อ มีเกี่ยวกับเรื่องของโป๊กเกอร์กับ forex นะ ใครเล่นโป๊กเกอร์ ใครเล่น ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆ forex มาก เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามกันนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณที่ให้การรับชมเนาะ ขนาดดึกขนาดนี้ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะฮะ ยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์นะฮะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ